สวัสดียามเช้าค่ะเพื่อนๆ 6 โมงกว่าๆมั้ง 6 โมง 4 นาทีค่ะ <laughs> เศษเนื้อวัวค่ะ โลละ 150 2 โล เราก็ต้องกินแบบเนี้ยเนาะ พอกินได้ พวกโคขุนพวกอะไรเนี่ยไม่ได้กินหรอกค่ะ แต่ก็ไม่ได้ค่อยกินเท่าไหร่ เนื้อพวกนี้ กินส่วนมากจะกินหมูกับไก่ค่ะ เมื่อกี้น้องกายถาม <laughs> เนื้ออะไร ก็เนื้อ มันมาจากตัวอะไร <laughs> ตัววัว <laughs> เดี๋ยวบอกตัวควาย เดี๋ยวมันไม่กิน <laughs> เลยบอกตัววัว คนฝรั่งเศสเขาจะทำซุปทำอะไร เขาก็เอามาย่างก่อนค่ะ มาย่างให้มันหอมก่อน โดยเฉพาะจะเอาไปตุ๋นไปอะไรนะคะ <laughs> เซ็กซี่ ยังไม่ได้เก็บผม ช่วงนี้ผมไม่ค่อยร่วงค่ะ เดือนก่อนนู้นไม่สบายด้วย กินยาเยอะด้วย ผมร่วง ร่วงเป็นกำกำเลย ก็เลยเหลือแค่นี้ค่ะ <laughs> ก้าวไปตัดไป ไม่มีขี้เถ้ากบ ขี้เถ้าเอาใช้ไปหมดแล้ว <laughs> โอเคนะคะ สำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ